เมนูวันนี้นะครับเราจะมาทำหม่าล่าทานกันครับ และนี่นะครับเป่าเป้ยหม่าล่า เป็นหม่าล่าสำเร็จรูปนะครับทำกินเองง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลย ซึ่งในหนึ่งซองนะครับก็จะมีเห็ดหอม เห็ดหูหนู ฟองเต้าหู้ น้ำจิ้ม และเส้นบุก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับก็เทน้ำพริกลงไปในกระทะได้เลย แล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่งจนเริ่มส่งกลิ่นหอม เราก็มาเติมน้ำกันได้เลย พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็มาใส่เห็ดหอม เห็ดหูหนู ฟองเต้าหู้ รวมทั้งเส้นบุกนะครับ ที่เขาแถมมาในซองกันได้เลย ตั้งไฟไปสักพักนะครับ เราก็มาเติมผักที่เราอยากจะกิน อยากกินผักอะไรก็ใส่ใส่ลงไป ผักแล้วนะครับ เราก็มาใส่เนื้อสัตว์กันต่อเลย อยากกินเนื้อสัตว์อะไรก็โยนลงไปในหม้อได้เลยครับ ตั้งจนกว่าจะสุก สุกแล้วก็ไปเริ่มทานกันเลย
ดีเดี๋ยวลองกินเนื้อเอาเนื้อจุ่มก่อน เนี่ย แต่น้ำจิ้มให้มาน้อยไปหน่อย อันนี้คือดีเลย หืม อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ที่เขาให้มา เดี๋ยวเรามากินดู เป็นเต้าหู้ที่เขาให้มา ทุกคนแต่มันดีมาก เอาจริงๆป้ามันดีจริงๆ อืม